อาตมานั่งกรรมฐานใหม่ๆไม่อยากจะได้ยินอะไรมันกวนเรา เอาขี้ผึ้งมาอุดหูไว้ อุด นึกไปอยากให้ตาบอดถึงจะดี เงียบอย่างนั้น เอาขี้ผึ้งมาอุดเดี๋ยวก็นั่งอยู่ในป่าเงียบๆแต่มันเงียบแต่ป่าตรงนี้มันไม่เงียบมันวุ่น ก็เลยคิดไปไอ้คนหูหนวกคนตาบอดนั้นมันเป็นพระอรหันต์ได้อย่างนี้ก็คิดไปอย่างนี้ นี่ธรรมะรู้เรียกว่ามันไม่รู้อะไรว่ามันเป็นอะไรจึงทำหาอย่างนั้น อาตมาโง่มาแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็ยังโง่ก็ยังไม่หมดเหมือนกันนะยังมีโง่ติดมาอยู่มันมากนะ ดังนี้จึงมาพูดให้โยมฟังให้เข้าใจ เช่นเรามานั่งตรงนี้ เราตั้งใจว่าจะมาสงบนะมาสอนแจ็คทำความสงบนะ แล้วก็ตั้งใจให้มันสงบไปนั่งให้มันสงบ นะ บางทีพอนั่งไปคลิปหนึ่งก็ เสียงเครื่องบินมันฮือ เสียงรถมันฮือมาก็ ไม่สบายใจแล้ว ไม่สงบ นะ นึกว่าเสียงเครื่องบินมากวน เรา นึกว่าเสียงรถมากวนเรา นึกว่าเพื่อนทั้งหลายนี่มากวนเรา ก็เลยไปนั่งทะเลาะกับอารมณ์อยู่นั่นแหละไปนั่งทะเลาะกับเสียงคน ไปนั่งทะเลาะกับเสียงรถไปนั่งทะเลาะกับเสียงเครื่องบิน เพราะเราต้องการสงบเสียงเครื่องบินมันดังเสียงรถมันดัง ก็นึกว่า เสียงเครื่องบินเป็นอันตราย เสียงรถเป็นอันตรายก็เลยไปทะเลาะกับเสียงเครื่องบินอยู่นั่นแหละ ไปทะเลาะกับรถอยู่นั่นแหละ หารู้ไหมว่า เราไปกวนเขา ไม่ใช่เขามากวนเรา นี่ ตรงกันข้ามเลยนึกว่าเขามากวนเราไอ้ความเป็นจริงเรามันไปกวนเขา ถ้าเรารู้จักว่าไอ้รถมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันถ้าให้มันเป็นรถ อย่าไปยึดหมายมันเครื่องบินก็เป็นประโยชน์ของมันถ้าเรารู้จักมันมันก็ไม่กวนเรา นะ ที่เรามานี่เราเดินมาหรือนั่งรถมาหรือเปล่านี่มาที่นี่ รถมีเสียงไหม หรือเราเดินมาที่นี่ นี่ นั่งมันมาถึงนี่ทำไมไป ให้โทษมันว่าเสียงรถมันกวนเรา ถ้ารถไม่มีเสียงมันจะนำเรามาถึงนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราคิดอย่างนี้ปัญหาก็หมดใช่ไหมล่ะ นี่เราเรียกว่าเราเป็นเรารถเป็นรถวางไปคนละที่ละทางมันก็สบายเลยนะเนี่ย อันนี้เราก็เพราะเราที่ไปไม่รู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไร มันถึงเป็นอยู่อย่างนี้ ให้เป็นอย่างนั้นไหม อย่างนั้นให้พวกคุณเข้าใจอย่างนั้น พวกเราทุกคน เดี๋ยวนี้ คือไม่รู้จักอะไรมันเป็นอะไรมันก็วุ่นไปหมดทั้งนั้นเนี่ย นั่งกรรมฐานก็เหมือนนั่งกองไฟมันร้อน มันร้อนมันนั่งไฟมันร้อนคือไม่รู้จักอะไรต่ออะไรนั่นเอง เสียงมากระทบหูก็ปล่อยให้มันคืนไปบ้านมันซะ จมูก กลิ่นมากระทบจมูกก็ปล่อยให้มันไปตามเรื่องมันซะ รสที่มากระทบลิ้นก็ปล่อยให้มันซะ อะไรที่มากระทบร่างกายโผฏฐัพพะนั่นก็ปล่อยให้มันไปเสีย อารมณ์ที่บังเกิดกับใจนั้นก็ปล่อยให้มันไปเสียมันก็หมดเท่านั้นแหละ แล้วก็เป็นอิสระเท่านั้นแหละ นี่มันยากเพราะเราคิดผิด มันลำบากเพราะเราคิดผิด เราไปกวนเขาเข้าใจว่าเขามากวนเรา